เห็นเฮาบ่ปากเพิ่นแฮ่งด่าเอาพิมพ์ด่าเอา พริกเผ็ดๆ ครับ ก๋วยเตี๋ยว เบิ่ง น่ากินแฮง ผมเอาไปเส้นมาม่า คิดอยากกินเส้นมาม่ามื้อนี้นะครับ คิดอยากกินแฮง เส้นมาม่า เด็ดๆ ใส่ไปน้ำตาล คน พริก ผมไป พริกนี้หอมๆ ด้วย พริกเผาเนี่ย พริกเผาสิหอม ถั่ว เหมือนเดิมพี่น้อง ปรุง มักกินรสจัด ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก่อนเด้อ อย่ามาด่ากันหลาย เอาไว้กินข้าวแซ่บๆ มันยังมาหาด่าคนหลายสวย ถืกฝ่ามือบ่คือถืกเลขเด้ สิด่าเป็นหลาย เกิดเป็นคน หรือว่าเกิดเป็นหยังวะ หรือว่าบ่เป็นคน เป็นคนอยู่บ่ จอบแต่สิฮ้ายแท้ มีหมอหนึ่งอะนะเว้า พิมพ์ขึ้นกูขึ้นมึง คันอยู่ใกล้นะสิ เอาบักกอกทับหัวมัน คันอยู่ใกล้ๆ นี่สิเอาบักกอกทับหัวมันนี่แฮง เอาไฟจูดหูดังมัน พิมพ์เก่งคักในโลกโซเชียล ถ้าคิวหลายก็ขึ้นมาอุบลนี่ มานำหาถามโลด ปังปอนด์ Slurpee อยู่ปากห้วยในเมือง เห็นเฮาบ่ปากเพิ่นแฮง โอเค เห็นเฮาบ่ปากเพิ่นแฮงด่าเอาพิมพ์ด่าเอา พริกเผ็ดๆ นี่เส้นมาม่า เพิ่นพิมพ์ม่วนแฮงเด้ เวลาเพิ่นพิมพ์ เวลาเพิ่นพิมพ์ฮ้ายคนนี่ เพิ่นพิมพ์ม่วน ม่วนหลาย เวลาถืกเขาเอาคืนเครียดบัดนี้ พิมพ์ด่าคนม่วนขนาด เจ้าแฮ่งด่าข้อยน่ะ ข้อยสิบอกเด้อ ข้อยแฮ่งได้เงิน แฮ่งเฮ็ดใส่ ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้เจ้าเสียหาย เจ้ามาฮ้ายข้อย ข้อยปรุงก๋วยเตี๋ยว เจ้าฮู้จักบ่ คนมักกินรสจัด แม่ค้าเขามีให้ปรุง พริก คนเขาชอบกินรสจัด โคตรคน หรือจั่งใด หรือแบบว่า หรือขินขิวกัน หรือเห็นข้อยหล่อบ่ เห็นข้อยหล่อบ่ ข้อยก็หล่อเด้ บ่หล่อสิให้ผู้สาวหลายปานนี้บ่ เวลาพิมพ์ว่า มันพิมพ์สนุกอยู่ แต่ถ้าไปเจอของจริงเขาอะ ที่เขาอะบ่ยอมน่ะ เขาสิไปฟ้องตัวได้บักหล่า เข้าใจอยู่บ่ แล้วก็เตรียมเงิน ถูกไหม แต่สำหรับอ้ายเนี่ย ตลกคอมเมนต์ซื่อๆ ข้อยนิสัยนักเลง ส่ำนี้ข้อยบ่สวินดอก แฮ่งสูด่าเฮาเนี่ย อ้ายนี่แฮ่งได้เงิน บ่ต้องมาพิมพ์ว่า ทำเป็นปากดีนะ ดังนะ ทำเป็นปากดี บ่ได้ดัง กินไปธรรมดา ผมมีภาระต้องเลี้ยงลูก ต้องข้อยตั้งหลายคน ข้อยออกมาฮ้ายบักเขก มันฮ้ายข้อย <laughs> แต่บ่ได้เดือดร้อนหยังดอก คนมักข้อยก็มีอยู่ อยากซังก็ซังไปโลด หรือว่าบ่มีเงินกินข้าวบ่ ส่งเลขบัญชีมา เดี๋ยวสิโอนให้กิน บ่มีเงินกินคือก๋วยเตี๋ยวคือข้อยบ่ ส่งเลขมาเลย เฮียใจดีอยู่แล้ว อยู่ใกล้ๆ นี่สิเอากาไฟ ไฟแช็กจูดหู จูดหูดังมัน สิให้ลูกน้องจับมันไว้จูดหูดังมัน มันมีบ่กี่คนดอกที่เป็น FC ไปด่าเขาประจำอะ แต่ละช่องมันสิมีคนซังที่แบบ มีโตหนึ่ง ทะลุถุงออกมานะ ทะลุถุงออกมา มาด่าคน แต่ละช่องมันสิมี FC ส่วนตัวอยู่ <laughs> ฝนตก ฝนตก จะด่าก็รักเหมือนเดิมนะ รักนะ จุ๊บๆ
โอ้ย